พลังพฤกษเคมีธรรมชาติแก้ปัญหาโรคหลอดเลือดสมองครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆนะฮะที่จะให้พวกเราเนี่ยได้มาเป็นศึกษาแล้วก็เป็นกรณีเป็นองค์ความรู้และการที่จะปกป้องคนที่คุณรักรวมถึงตัวคุณเองให้รอดพ้นจากโรคร้ายโรคหลอดเลือดสมองครับซึ่งเป็นโรคที่น่ากลัวที่สุดเลยนะนะโรคนี้ต้องบอกส่วนตัวผมโคตรกลัวเลยอ่าวันนี้ครับมีข้อมูลหนึ่งครับจากเว็บไซต์นะฮะ green world dot or dot th นะครับต้องบอกว่ามูลนิธิโรคสีเขียว เขาได้เอาข้อมูลในเรื่องของไฟโตสเตอรอยหรือว่าพฤกษเคมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้จากธรรมชาติได้จากธรรมชาติซึ่งตัวนี้นะครับเขามีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยลดไขมันเลวแต่ไม่ลดไขมันดีเขาทำที่ลด แอล ดี แอล ได้ได้เป็นอย่างดีนะครับโดยที่ยังคงค่า เอช ดี แอล ไว้ซึ่งเขาทำหน้าที่ลดไขมันเลวได้เป็นอย่างดีนะครับคราวนี้ครับตัวนี้ครับที่มาที่ไปเนี่ยต้องบอกว่าไฟโตสเตอรอลเนี่ยมีชาวฟินแลนด์ครับที่เคยมีปัญหาในเรื่องคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ป่วยทำให้มีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดกับโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองสูงที่สุดในโลกและทำให้คนวัยทำงานเนี่ยเสียชีวิตมากที่สุดครับเขาก็เลยทำการคิดค้นนะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ครับนักวิจัยชาวฟินแลนด์ครับเขาได้ประสบความสำเร็จในการคิดค้นพบว่าไฟโตสเตอรอลมีผลในการลดคอเลสเตอรอลในเลือดของชาวฟินแลนด์ส่งผลให้ภายในห้าปีหลังจากนั้นการตายของชาวฟินแลนด์วัยทำงานที่เนื่องจากโรคที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดลดลงได้ถึงร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้เห็นไหมครับมันต้องบอกว่าคือองค์การอนามัยโลกได้สรรเสริญโดยจัดอันดับคุณภาพชีวิตชาวฟินแลนด์อยู่อันดับสิบเอ็ดของโลกเลยแปลว่าอะไรฮะไฟโตสเตอรอลน่าสนใจมากคือเขาทำการทดลองในเรื่องของการเอาผู้ทดลองมาแล้วก็เหมือนกันให้เขาเนี่ยได้รับสารอาหารตัวนี้เข้าไปโดยไม่ได้บอกว่าผู้ทดลองเนี่ยนะผู้ทดลองได้รับอะไรที่แตกต่างกันแล้วก็ต้องบอกว่าให้กับอาสาที่เข้ามาเข้ามาในเรื่องทำการทดลองตรงนี้นะครับแล้วก็เพื่อควบคุมผลหรือตัวแปรที่อาจจะทำให้ผลออกมาเนี่ยมันไม่คงที่วันนี้คนที่ดูแลในเรื่องของการให้สารอาหารหรือให้ยาลงไปก็จะเป็นทีมนักวิจัยทำให้ได้ผลออกมาได้ชัดเจนครับซึ่งเขาได้ตีเขาเรียกว่างานวิจัยตัวนี้ได้ชื่อว่า Cholesterol Lowering Efficacy and Plant โอ้โหแม่งยาวชิบหายเลย คือต้องบอกว่าไองานวิจัยตัวนี้เขาได้ทำการทดลองสุ่มตัวอย่างที่เรียกว่า Double Blind นะฮะซึ่งเป็นการทดลองโดยให้อาสาสมัครเนี่ยคือถูกทดสอบด้วยยา แล้วก็อาสาสมัครใดได้บ้างโดยที่คนที่รู้คือผู้ควบคุมการทดลองอย่างเดียว เพื่ออะไรฮะเพื่อลดการแปรผันของตัวแปรต่างๆลง และนี่คือเป็นในเรื่องของการทดลองของเขา และงานวิจัยเขาได้ถูกตีพิมพ์ในวารสารนะครับ Journal of Functional Foods ชุดที่ สามสิบเอ็ด หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าขีดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับต้องบอกว่าคราวนี้ครับในงานวิจัยเนี้ยเขาบอกว่าในการลดในการใช้ไฟโตสเตอรอยด์เนี่ยช่วยลดคอเลสเตอรอลและไขมันเลว แอล ดี แอล แต่ไม่ลด เอช ดี แอล ครับโดยที่ไม่กระทบใดๆต่อระบบไตรกลีเซอไรด์อันนี้ผมว่าน่าสนใจนะข้อมูลนี้น่าสนใจมากวันนี้ฮะที่ผมกำลังมาสื่อเรื่องนี้ให้ท่านได้เห็นเพราะว่าในไฟโตสเตอรอยด์เนี่ยเรามีสารอาหารสำคัญนั้นอยู่ในโพลิตินที่ใช้ดูแลบำรุงสุขภาพในกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดซึ่งเป็นหนึ่งในสารสำคัญที่อยู่ในนั้นเลยทำให้แปลว่าผู้ที่ได้ทานไม่ว่าจะเป็นโพลิทอมอย่างต่อเนื่องหรือโพลิตินตัวอื่นที่มีส่วนผสมของ ที หกสิบ และ จี เอ็กซ์ เนี่ยจะทำให้ร่างกายเขาเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะฮะแล้วก็ลดในเรื่องไขมันเลวได้เป็นอย่างดีแล้วก็สุขภาพก็จะแข็งแรงและลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดฮะและนี่เป็นเรื่องสำคัญมากที่คุณเองจำเป็นต้องรู้เรื่องราวเหล่านี้ไว้ถ้าวันนี้คุณเองมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดสมองเออเรื่องของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วยังหาทางออกไม่เจอไม่รู้จะแก้ไงเชื่อไหมคนที่เป็นพวกนี้ฮะมันเกิดจากไขมันที่สะสมมาระยะเวลายาวนานเกิดจากพฤติกรรมการกินพฤติกรรมการบริโภคครับโดยที่เราเองไม่ได้ระวังตัวนะทำให้เป็นสาเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นมาวันนี้ฮะถ้าจะแก้แก้ยังไงไปแก้ปัญหาพฤติกรรมเราก่อนต้องแก้ตอนที่เราอาจจะยังไม่นอนติดเตียงนะแต่ถ้านอนติดเตียงแล้วทำไงญาติครับต้องดูแลเรื่องของโภชนาการเขาให้ดีให้สารอาหารต่างๆที่ช่วยในเรื่องของการลดไขมันได้ดีถ้าคิดไม่ออกไม่รู้จะเอาอะไรมาลดเอาโพลิตินไปลดนะจะช่วยได้แล้วก็ปลอดภัยด้วยและอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมแจ้งนะถ้าได้ดูคลิปก่อนๆหน้านี้มันดูดซึมไปใช้ได้เลยร่างกายสามารถไปใช้ได้และยังมีสารอาหารอื่นๆนอกจากไฟโตสเตอรอยด์แล้วอาหารอื่นๆที่เซลล์ต้องใช้ครับทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสพัฒนาการในเรื่องของการนำพาออกซิเจนไปสมองได้มากขึ้นการพัฒนาระบบประสาทส่วนกลางได้สูงขึ้นการฟื้นตัวของร่างกายก็มีโอกาสมากขึ้นครับป้องกันเรื่องของขาลีบขาเล็กนะประกอบกับการทำกายภาพบำบัดที่เหมาะสมครับแล้วร่างกายคุณก็มีโอกาสฟื้นมากขึ้นนั่นเองโอเคครับคลิปนี้เชื่อว่าเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะทำให้ท่านได้เห็นช่องทางในการดูแลสุขภาพกันเพิ่มขึ้นถ้าถูกใจหรือเห็นว่าคลิปนี้มันดีอย่าแบ่งไปให้คนอื่นก็แชร์ไปให้คนที่คุณรักนะครับหรือคนที่คุณห่วงใยต่อไปสวัสดีครับ
Round, round, do that. Round, round, do that. Round, round, do that. Round, round, do that.